สวัสดีครับมื้อนี้ก็มีเรื่องจะ เล่าให้ฟังนะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ใน วงการซื้อขายรถก็อยู่มานานนะครับ ก็มีเรื่องจะเล่าครับฝากเตือนภัยด้วย บางทีนะ หน้า Facebook หน้าเพจหน้าอะไรหน้าในสื่อโซเชียลนี่นะครับ อย่าง สมมติว่าเจ้าของรถหรือว่าเป็นนายหน้าที่แท้จริงก็คือว่าเราโพสต์รถลงขายแล้ว มันก็จะประมาณนี้นะเขาโพสต์รถลงขายแล้ว มันก็จะมีพวกนายหน้าโซเชียลนะครับนายหน้าโซเชียลก็คือว่า กูเห็นรูปใน Facebook อ่ะ เห็นรูปใน Facebook แล้วก็ก๊อปรูปนั้นไปโพสต์ ในโปรไฟล์ตัวเองหรือในกลุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งพวกนั้นเขาจะไม่เห็นรถตัวจริงนะครับ เขาจะไม่เห็นรถตัวจริง แล้ว ก็จะว่ามีคอมนอก 5,000 คอมนอก 10,000 แล้วก็จะโทรไปหาเจ้าของรถตัวจริง หรือว่าโทรไปหานายหน้าอีกทีหนึ่งนายหน้าที่เขาเป็นโพสต์ต้นฉบับเนี่ย ก็บอกว่าหนูช่วยขายนะ ผมช่วยขายได้ไหม ผมขอค่านายหน้า 5,000 ขอ 10,000 ซึ่ง นายหน้าบางทีนายหน้าตัวจริงนะนายหน้าตัวจริง ที่เขาไปขายคือว่าเขาไปเห็นรถตัวจริง เขาไปคุยกับเจ้าของรถตัวจริง ก็คือว่าประมาณเนี้ย เขาสามารถนำพา คนสนใจรถนะไปหารถได้ มันไม่ใช่ว่าในหน้าโซเชียลอย่างเงี้ยครับ ก็ ฝากเตือนภัยฝากระวังนะครับ ฝากระวัง นี่ก็เจอมาเยอะครับ มีเยอะครับ เพราะว่าบางทีผมโพสต์รูปไปอ่ะ บางที FC เขาอยากขายคันนั้นคันนี้ เขาจะส่งรูปหรือว่าให้ผมไปดูรถไปถ่ายรถอย่างเงี้ยสเปคเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เราจะบอกรายละเอียดได้หมด แล้วเราก็สามารถ พาลูกค้าไปดูรถได้ ไปดูรถถึงหน้ารถได้ แล้วก็ ช่วยดูแลเรื่องเอกสารการโอน หรือว่าสำเนาเล่มมันตรงกันไหมอะไรประมาณนี้ นี่ก็คือวิธีของนายหน้า นี่เราก็ สำหรับผมนะ ถ้าเป็นนายหน้าผมก็ต้อง ดูโดยตรงกับเจ้าของรถ ไอ้นี่ที่เห็นเยอะที่สุดก็คือว่า ไปก๊อปรูปมา นี่ก็เป็นเรื่องเล่าหรือฝากเตือน แล้วก็จะมีนายหน้าอีกประเภทหนึ่ง ก็คือว่า เอารถ <laughs> ไปมัดจำรถลูกค้าไว้ แต่ยังไม่ซื้อออกมา แต่ไปโพสต์ขายราคากว่าราคาที่เขาตกลง มันก็จะมีประเภทนี้ด้วย ก็ เรา เล่าสู่ฟังครับ เราฝากเตือนภัยด้วย บางที รถถูกอย่างรถถูกๆนี่อย่าเลยครับอย่า โอนมัดจำกลางอากาศเด็ดขาดนะครับ ส่วนมากรถถูกไม่มีจริงก็ ถ้าจะมีการซื้อขายจริงก็พยายามดูพยายามส่องโปรไฟล์เขาโปรไฟล์ว่า Facebook นั้นเขาโพสต์มานานหรือยัง เขามีโปรไฟล์มีตัวตนมานานหรือยังบางทีก็ รถมันถูกจนน่าสงสัย ที่เจอบ่อยก็เนี่ยอะไร วะเพจอะไรแท็กเตอร์คูโบต้ามือสองอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าอยู่หน้าสนามช้างบุรีรัมย์ ผมนี่คนบุรีรัมย์ แล้วศูนย์คูโบต้าคุณอยู่ตรงไหนอยู่หน้าสนามช้างบุรีรัมย์รถถูกเกิน ถูกราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะนั่นก็พอเรารู้ทันก็กดตัดสายเราทิ้งนั่นก็มีครับผมก็เจอมาแล้ว แล้วก็จะมีประเภทหนึ่ง ซึ่ง บางทีผมว่ามันไม่สมควรนะคุณจะกินค่านายหน้าแต่คุณแบบ มันเหมือนรูปรถคันเดียวกันน่ะแล้วคุณเอาไปโพสต์ในโปรไฟล์ของคุณน่ะ ว่ามันหาแดกง่ายเกินน่ะ แล้วเอาไปมาเจ้าของรถเขาโพสต์แค่หน้าเฟซเขาคนเดียวหรือว่าเขาไม่ได้โพสต์เยอะ อันนี้ก็ก๊อปลงก๊อปลงก๊อปลง ก๊อปรูปคันเดียวกันนี่แหละ แล้วก็จะมีไอ้พยายามดูดีๆครับไอ้ที่ว่าคอมนอก 11,000 คอมนอก 5,000 นั่นคือส่วนมากนะครับ ยังไม่เห็นรถ หรือว่ายังไม่รู้ประวัติรถ แต่บางคนก็อาจจะมี ลูกค้าฝากขายซึ่งเขาอาจจะดีลโดยตรง อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ เพราะว่า บางที ผมมีช่อง YouTube ช่องเพจนี้เราก็มีช่องทางขายของเราบางที FC เขาฝากขายหรือว่าเราขายรถให้เขา มันก็มีนะครับ ชีบอยฟัง บางคนก็บอกว่า เราขายรถ เราหาลูกค้ามาซื้อรถให้หรือว่าเราพาไปซื้อรถอย่างเงี้ย เอาพูดตรงๆนะ ค่านายหน้าคุณก็ต้องจ่ายให้เราอยู่แล้วอะ คุณไม่ต้องถามว่า ผมเจอมา จะเอาค่านายหน้าทำไมไม่บอกเอา ไอตอนอยากขายรถนะไม่ได้พูดอย่างนี้อ่ะตอนอยากขายรถตอนอยากซื้อรถไม่ได้พูดอย่างเงี้ย บางคนก็ผมพาไปซื้อรถมั้งซื้อรถดำ ซื้อรถเดือนธันวาบอกว่าเดี๋ยวปีใหม่เสร็จเดี๋ยวผมโอนให้นะพี่ พอถึงวันผมก็ไม่ได้ทวงแล้วก็ทักมาว่าผม จะเอาค่านายหน้าทำไมไม่บอกผม ยังไม่ได้ว่าเลยบางคนก็ เหมือนเราขายรถเราปิดการขายให้ จ่ายค่านายหน้าเราแล้วก็บอกว่า หากินง่ายเนาะเขาบอกงี้ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเนะ ผมก็นึกในใจมึงแน่จริงมึงไม่ขายเองวะ <laughs> ให้เราดิ้นรนให้ทั้งเอกสารทั้งพาลูกค้ามาซื้อทั้งปิดดีลให้ เรียบร้อยให้บางคนก็ให้อยู่แต่ว่า มันไม่ควรมีคำพูดอย่างเงี้ยนะทำไมมึงหากินง่ายจังหาเงินง่ายเนาะ ประมาณนี้ บางทีก็ตามมารยาทคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น ไม่งั้นเซลล์ขายรถน่ะ เงินเดือนมันจะ 3,000 5,000 แหละครับมันมีค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้า ไม่งั้นเขาจะอยู่ได้เหรอครับก็มันเป็นอาชีพของเขาครับ เขาพาคุณไปซื้อรถ ดังที่คุณต้องการได้ปิดดีลได้หรือว่าขายจบได้ก็ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มีเจ้าหนึ่งมั้ง ผมพาไปซื้อผมไม่ได้พาไปหรอกผมโพสต์ในช่องผมแล้วก็ ให้เบอร์โทรเจ้าของรถแล้วไปซื้อแล้วก็ตกลงราคากันได้หมดบอกว่า ไม่ต้องเอาก็ได้มั้งค่านายหน้าบอกทำ YouTube ได้เยอะแล้วบอกเอ้า แล้วคุณมายุ่งอะไรกับเงิน YouTube ผมบอกเอ้ามัน ผมบอกว่ามันไม่สมควรพูดเนาะ ไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันไม่สมควรพูดมันเป็นการเสียมารยาทแล้วก็ เหมือน สมคนลืมบุญคุณกันลืมศาสตร์กันเนี่ยประมาณนั้นอ่ะผมก็ เจอมาแล้วผมว่ามันไม่สมควรนะ ทำอย่างอื่นได้เยอะแล้วไม่ต้องเอาทำ YouTube ได้เยอะแล้วไม่ต้องเอาหรอกค่านายหน้าบอกมันไม่เป็นคำที่ไม่สมควรพูดในเมื่อคุณไปเห็นรถคุณปิดดีลได้ ราคาที่ตกลง สรุปว่า แล้วก็จะมีพวก ลดให้หน่อยเนี่ยต้องจ่ายค่านายหน้าเขาอีก 5,000 นี่ สุดท้ายราคาที่ตกลงกันไม่ได้เอาค่านายหน้านะมาเป็นภาระ ทั้งที่ เนาะ ก่อนซื้อก่อนขายก็ต้อง นะนี่ก็ เจอมาเหมือนกันครับเล่าสู่ฟังครับเล่าสู่ฟัง อย่างรถที่ในโซเชียลเยอะๆก็ดูเอาให้ดีครับระมัดระวังมันก็มีนายหน้าจริงนายหน้าปลอมหรือว่าพวกสื่อมิจฉาชีพ เบิ่งครับพยายามดูโปรไฟล์ Facebook เขาที่เขาโพสต์นะครับเนาะ นี่ก็นายหน้ากันยากขึ้นครับยากลูกสาวหลาเบิ่ง มาซื้อนม ซื้อนมลูกสาวหลาครับ กลับไปก็ต้องไปทำรถเกี่ยวอีกเนาะ คนหนึ่งก็ฝากไว้กับย่า นี่ก็มาซื้อนมครับนี่ก็ เห็นใจนะเขาก็หานมหลานบางทีเขาขายรถพารถไปซื้อรถให้ก็เนี่ย ทุกคนเขาก็มีภาระหมดแล้วครับนี่ความจำเป็นต้องใส่เงินกันเบิดนะครับจะไปหาว่าเขารวยแล้วก็ต้องเอาดอกเงินซ้ำนี่หาเงินอย่างอื่นได้หลายกว่า อันคิดซ้ำนั่นก็ หาเอาเองครับเบิ้งหม้อเอาอยากได้รถคันไหนอยากขายรถคันไหนเนาะ พบพ้อกันครับ สวัสดีครับ